เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไป roleplay เป็นฮีโร่บายภายในเกม Minecraft กันเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าฮะว่าฮีโร่บายภายในเกม Minecraft เนี่ยจะน่ากลัวมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะและก็อย่าลืมพิมพ์ว่า เอฟ ซี พี่วิกด้วยนั่นเองมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่า let's go โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไป roleplay เป็นฮีโร่บายภายในเกม Minecraft กันนั่นเองซึ่งผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกับฮีโร่บายดีถูกต้องไหมฮะว่ามันเป็น monster ตัวหนึ่งนะฮะที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะอยู่ภายในเกม Minecraft กันนั่นเองแต่ว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมเราจะ roleplay เป็นฮีโร่บายกันอ่าเราไปลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าการเป็นฮีโร่บายเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโว้วได้ไม้มาเยอะฮะคุณผู้ชมโอเคทำการแปรรูปไปนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ในป่าดิบชื้นด้วยนะฮะคุณผู้ชมเราแวกนี้มีอะไรให้เราสามารถลงไปประจนภัยได้ไหมโอ้มีเรือว่ะคุณผู้ชมโอเคผมคิดว่าภายในเรือมันต้องมีกล่องแน่ๆฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราเอาขวานไปเลยดีกว่านะฮะแล้วก็เอาในส่วนของเรือไปด้วยโอเคคุณผู้ชมไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะฮะว่าที่เรือเนี่ยจะมีของอะไร drop รอเราอยู่นั่นเองโอ้โห ทำไมตรงนี้ดูเหมือนกับว่าโดนน้ำซัดขนาดนี้นะฮะเออถ้างั้นเราทำการโดอันนี้ไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดเราขุดลงไปข้างล่างในรูปแบบนี้นะฮะเราจะเจออะไรไหมผมภาวนาว่าเราน่าจะเจอของนะคุณผู้ชมโอเคขุดไปหนึ่งบล็อกนะฮะละแวกนี้แล้วกันคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ปลายเรือนะฮะคุณผู้ชมละแวกนี้น่าจะอ้าเจอเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมว้าวเราเจอ End Portal นะฮะแล้วก็มีอาหารแล้วก็มีชุดเกราะให้เราด้วยคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเราทำการใส่ชุดเกราะไปก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมมันเอา adapt ขึ้นมานะฮะละแวกนี้มีอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้างคุณผู้ชมอันนั้นคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนเป็นปราสาทเลยหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเกิดผมสายตาดีมากขนาดนั้น โคตรดีอ่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเราลองปรับดูก่อนนะฮะโอ้ยพาแหลกเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูซิว่าตรงนั้นคืออะไรคุณผู้ชมผมคิดว่าผมเป็นปราสาทนะฮะคุณผู้ชมว้าวเราเจอในส่วนของประตู The End ว่ะคุณผู้ชมโอเคแต่ว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าอุปกรณ์เราน่าจะไม่พร้อมมากๆเลยนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับเรากลับไปที่เกาะของเราก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการหาของสักเล็กน้อยนะฮะนั่นอะไรวะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวๆผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวๆ ทำไมเรือมันหมุนอย่างนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อเป็นทะเลทรายนะฮะผมนึกว่าผมเจอหมู่บ้านคุณผู้ชมโอเคถ้าอย่างนั้นนะฮะเราจะทำการสร้างหลักปักฐานเดียวนะคุณผู้ชม What เราเจอหมู่บ้านคุณผู้ชม oh my god โคตรดีคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมคิดว่าเราทำการหาในส่วนอุปกรณ์สักก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้อุปกรณ์เราโคตรปุ๊บเลยฮะคุณผู้ชมโอเคแต่ว่าในภารกิจของเรานะฮะคุณผู้ชมเราก็ต้องไป The End อยู่แล้วแน่นอนนะฮะเพราะผมคิดว่าตรงประตู The End น่ะมันต้องมีของ drop รอเราอยู่แน่ๆเลยนะฮะสวัสดีครับไหนให้ดูซิคุณผู้ชมว่ามีของกินรอให้เราอยู่หรือเปล่าโอ้สวัสดีเหล็กเดินได้เอาเหล็กเดินได้ก่อนละกันคุณผู้ชมดูจากตรงแล้วผมคิดว่าเอ้ยมันอยู่ข้างในนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชม โคตร easy นะฮะเดี๋ยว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 หนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็แล้วก็โบ้งไปหนึ่งทีโอเคโอเคขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเลยมันอยู่ด้านล่างนี้ว่ะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะไม่เกรงกลัวเรานะนี่เน่นี่เน่รอบนี้ผมบอกเลยว่าขวานเราไม่มีวันพังแน่ๆฮะคุณผู้ชมว่ารอบนี้น่ะเราทำการอัปเกรดขวานเรานั่นเองนะฮะนี่เน่นี่เน่ตายซะตายซะเดี๋ยวก่อนตายซะนี่เน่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 ทำไมมันตายยากตายเย็นขนาดนี้โอเคฮะคุณผู้ชม กว่าจะสู้กับมันได้ทีนะฮะแต่ละรอบนี่เป็นอะไรที่เสียพลังงานมากๆเลยนะฮะสวัสดีเจ้าหมูน้อยไม้ฆ่ากินซะดีกว่านะฮะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการออกมาแล้วทำการเก็บข้าวสาลีสักหน่อยหนึ่งละกันหลังจากที่เราเก็บข้าวสาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมทำการ craft ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวภารกิจของเราต่อไปครับคุณผู้ชมทำการขโมยของกันดีกว่ามีโต๊ะครับนะฮะไอ้ปราสาทนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามันน่าจะมีของนะคุณผู้ชมน่าจะอยู่ด้านบนสุดอะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดโอ้โหขึ้นไปถึงด้านบนนูนด้วยนะฮะทำไมมันชอบ spawn อะไรที่มันแปลกๆมากเลยนะฮะคุณผู้ชมด้านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้มีบ้านด้วยคุณผู้ชมอ๋อเข้ามาข้างในว่ะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าจะติดอะไรข้างบนอยู่นะฮะสวัสดีครับ <laughs> มันไม่มีอะไรอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันสร้างเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ spawn ออกมาได้แปลกมากๆเลยฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าภายในปราสาทนี้นะคุณผู้ชมมันน่าจะมีของแน่ๆนะฮะผมมั่นใจมากๆฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเราเล่นเกม Minecraft อย่างยาวนานนะฮะอันนี้เตียงนอนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะกล่อง chest กล่อง chest เราต้องการกล่อง chest กล่อง chest อ่าเจอเรียบร้อยแล้วว้าวเราเจอของเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมมีในส่วนของของกินอ่ะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์แปลกๆด้วยนะฮะคุณผู้ชม Herobrine Sword แล้วก็มียานะฮะคุณผู้ชมว้าวน่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราเจอของฮีโร่บายทั้งหมดห้าชิ้นแล้วนั่นเองน่าจะมีเพียงแค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเรามาลองดูอันแรกกันเลยดีกว่านะฮะนั่นก็คือดาบนั่นเองนะครับซึ่งดาบอันนี้นะฮะคุณผู้ชมเขาไม่บอก damage ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตีหนึ่งทีก็ไม่ตายเลยเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันกากงี้วะ <laughs> ทำไมตีแล้วมัน lag ด้วยวะคุณผู้ชมโอเค ดูเหมือนกับว่าการที่เราตีพวกม็อบนะฮะคุณผู้ชมมีความ lag ภายในตัวด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถทำการคลิกขวาได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลองทำการคลิกขวาดูนะฮะเอออย่างเช่นอย่างเงี้ยเหรอคุณผู้ชม What Oh my god Holy shit อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมเอาใหม่นะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามโป้ง Oh my god เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนี่เนี่ย Oh my god ทำไมของฮีโร่บายมันโหดขนาดนี้โอ้โห ให้ตายเถอะโรบินอารมณ์เหมือนไซตามะเลยนะฮะคลิกหนึ่งทีนี่คือแบบว่าหมัดเดียวหายอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่านี้นะมันคือดาบนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม โคตรน่ากลัวนะฮะโอเคโอเคเราเจอในส่วนของเหล็กด้วยคุณผู้ชมเราทำการเก็บเหล็กก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคก้อนนี้ด้วยคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายนะฮะโอเค โคตรโหดอ่ะคุณผู้ชมไม่นึกไม่ฝันว่าฮีโร่บายจะโหดมากขนาดนี้นะฮะปกติแล้วมันจะไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้นะฮะเป็นร่างฮีโร่บายนะฮะขั้นสุดยอดแล้วนั่นเองนะฮะ โอ้โคตรแปลกเลยคุณผู้ชมโอเคอ่าถ้างั้นวางไปนะฮะโอเคมีเชื้อเพลิงสักหน่อยนึงนะฮะทำการใส่เข้าไปนะครับอันต่อมาเป็นในส่วนของ Wither นะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ดูเหมือนกับว่าตาม description เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ม็อบด้วยนะฮะคุณผู้ชมอันถัดมานะฮะคุณผู้ชมอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นในส่วนของขวานหรือเปล่า Holy shit โอ้ อารมณ์แล้วมันเหมือนกับความเยือกเย็นอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมด้วยความที่ว่าฮีโร่บายเนี่ยมันไม่มีชีวิตถูกต้องไหมคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่ามันเป็นผีภายในเกม Minecraft เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเดินผ่านอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมมันก็จะมีความเยือกเย็นเข้ามานั่นเองนะฮะโอ้น่ากลัวแท้คุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหเดินช้า slow motion ขึ้นไปอีกนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยอันถัดมานะฮะคุณผู้ชมเป็น Lightning นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับสายฟ้าแน่ๆเลยนะฮะว่าชื่อมันบอกอย่างชัดเจนส่วนอันนี้คืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมคลิกขวาเหรอใช่ไหมโอ้ คลิกขวาปุ๊บแล้วดูเหมือนกับว่าเราสามารถลอยได้โอ้อย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมเอ้ยเท่อยู่เท่อยู่นะฮะแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่สามารถลอยได้ตลอดเวลานะฮะคุณผู้ชมโอ้มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะโอเคดูซิคุณผู้ชมโอเคเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการอัปเกรดในส่วนของ pickaxe ละกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะชุดเราก็ไม่มีด้วยนะฮะคุณผู้ชมภารกิจของเราต่อไปฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าลืมว่าเรามีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนะฮะนั่นก็คือตรงทะเลทรายนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปที่ปราสาทกันเลยดีกว่านั่นไงคุณผู้ชมผมเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจริงๆเราเดินมาก็ได้นะฮะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเดินมาเนี่ยผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ slow motion มากๆเลยนะฮะมันไม่ได้มีแค่ปราสาททรายอย่างเดียวนี่หว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะมีปราสาทนี้ด้วย <laughs> มี monster ด้วยว่ะคุณผู้ชมโอเคแต่เป็นว่าเดี๋ยวเรามาหาของก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมเออนี่ไงคุณผู้ชมโอเคเราจะไม่ได้ทำการใช้ดาบในการคลิกขวานะฮะคุณผู้ชมเมื่อถ้าเกิดเราใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอาการหนักมากๆเลยในนี้ดูเหมือนก็จะมีไฟแช็กนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีบล็อก obsidian ให้เรานะฮะไม่มีของอะไรอย่างอื่นเลยเหรอคุณผู้ชมมีแค่เศษเหล็กแล้วก็เศษทองน้อยๆนะฮะให้เราแค่นั้นนั่นเองนะครับโคตรปู๊บเลยคุณผู้ชมอ่ามีกล่องอื่นไหมอาเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะโอเคมี firework ให้เราฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเราทำการเก็บ firework มานะฮะแล้วก็ทำการเก็บ coal มาด้วยละกันนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราจะทำการโยนทิ้งไปเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคสวัสดีครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองในส่วนของตัว lightning ละกันนะฮะคุณผู้ชมถ้างั้นเอาเป็นตัวนั้นละกันฮะคุณผู้ชมดูดิโอ้ Oh my god ฮัลโหล motherfucker โอ้ น่ากลัวแท้ว่ะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไป The End ล่ะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไป The End นี่เราสามารถใช้สายฟ้าแบบนี้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับนี่แน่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  <laughs> ทำไมมันน่ารักในรูปแบบนี้วะคุณผู้ชมสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมตรงนี้เราไปไม่ได้ว่ะโอเคถ้างั้นเราใช้ pickaxe ในการขุดก็ได้นะครับสวัสดีครับนี่แน่ <laughs> นี่แน่นี่แน่ <laughs> ทำไมมันปุ๊บอย่างนี้วะคุณผู้ชมโอเคด้านล่างนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่ามันจะมีของให้เรานะฮะโอเคถ้างั้นเราลองขึ้นมาดูก่อนนะครับตรงนี้ไม่มีเลยเหรอคุณผู้ชมเขาบอกว่าภายในปราสาทนี้มันก็น่าจะมีของ drop ให้เราอยู่นะฮะเราต้องหา location ใช่ไหมถ้างั้นเราลองขุดไปละแวกนี้ได้ไหมคุณผู้ชมด้านในนี้อาจจะมีก็เป็นไปได้ไม่น่าจะมีละมั้งคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะนี่เรามีอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเจอเรียบร้อยนะครับเราได้คันเบ็ดนะฮะคุณผู้ชมโอเคอันคันเบ็ดเอาไปทำอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เราทำการเก็บมาก่อนแล้วก็มี firework นะฮะมีเศษทองว้าวรู้สึกว่าเศษทองเราเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเศษเหล็กล่ะคุณผู้ชมโอ้ได้มาหนึ่งก้อนนะฮะอย่างน้อยก็ได้รองเท้านะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่โอเคอยู่มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมดูอยู่ทรงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะสามารถสู้กับ dragon ได้ว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราจะทำการสร้างประตูนะฮะแล้วก็ไปสู้กับ dragon กันเลยดีกว่านะฮะโดยที่เราทำการ roleplay เป็นฮีโร่บายกันนั่นเองพื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆนะฮะโอเคทำการดึงมาดึงมาโอเคฮะคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามโอเคแป้วแป้วแป้วโอเคฮะคุณผู้ชมแป้วแป้วแป้วโอเคแป้วแป้วแป้วโอเคแป้วแป้วแป้วอู้หู คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังฮะตอนนี้ผมพร้อมมากๆเลยนะฮะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไหมไม่น่าจะมีแล้วนะฮะไอยานี้สรุปแล้วผมยังไม่ได้ลองใช่ไหมถ้างั้นผมลองแป๊บหนึ่งสำหรับยาตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำการคลิกขวาที่ม็อบนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าม็อบเนี่ยจะมีการเสีย damage นะฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนในรูปแบบนี้แล้วมันก็จะตายพร้อมๆกันด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่ามันจริง ๆ หรือเปล่านะฮะโอ้ เฮ้ยใช้ได้ว่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะแต่ว่าตัวนี้น่าจะไกลรัศมีอ๋อไกลรัศมีเหรอนี่แน่ <laughs> Easy นะฮะอู้ oh my god เฮ้ยมันขุดลงไปเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะฮะแล้วเกิดอันนี้คลิกขวาแล้วฮะคุณผู้ชมไหนดูซิว้าว shit โอ้ โคตรไซตามะผมบอกเลยคุณผู้ชมมันเป็นไซตามะเวอร์ชันสองแน่ๆเลยนะฮะผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยคุณผู้ชมโอเคมาถึงเวลาแล้วฮะคุณผู้ชมที่เราจะไปสู้กับ dragon นะฮะป่านนี้ dragon น่าจะรอเราอยู่แล้วแน่ๆเลยนะฮะไปฮะคุณผู้ชมไปดูซิคุณผู้ชมว่า dragon รอเราอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าเราใช้ปีกปุ๊บแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ใช้ firework ได้ไหมคุณผู้ชม งั้นทำได้ไหมคุณผู้ชมโอเคแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขุดขึ้นไปข้างบนแล้วก่อนละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับผมไม่กล้าใช้ firework ว่ะคุณผู้ชมกลัวมันจะแห้วอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้างั้นเราจะเอา firework ไว้แบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเอา firework นะฮะแล้วก็โอ้โหของเราเยอะมากอ่ะคุณผู้ชมไหนลองดูดิคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเราใช้งี้ได้ไหมคุณผู้ชมไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมโอ้โห แย่มากนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยใช้ได้อยู่คุณผู้ชม อารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้คาถาวิเศษได้ด้วยนะฮะเดี๋ยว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 ทางงั้นใช่ป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยล่ะคุณผู้ชมได้ป่ะโอ้ Holy shit ได้อยู่คุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเล็งแป๊บ oh my god การเป็นฮีโร่บายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะจริงๆแล้วไอ้ฮีโร่บายเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เคยเป็นคนมาก่อนนี่แหละฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันกลายเป็นผีได้ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ดูประวัติของฮีโร่บายเลยนะครับโอ้ยสายฟ้านี่แม่งโคตรแรงนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้องไปหนึ่งทีเยี่ยมจีจีซี่ฮะคุณผู้ชมเฮ้ยนี้ได้อยู่ หายไปทั้งเวิร์งเลยคุณผู้ชมโอเคจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้หายไปในส่วนของเจ้าตัว star เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่า obsidian เนี่ยมันก็หายไปด้วยนั่นเองนะฮะนั่นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม star มันถึงหายไปนะฮะอ๋ออ๋อร้อนลนเหรอร้อนลนเหรอนี่เนี่ยอุ้ยไม่โดนว่ะคุณผู้ชมไม่โดนไม่โดนถ้าเกิดสมมุติว่า dragon ลงผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่เกรียนมากๆสำหรับตัวเรานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยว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 อุ๊บอุ๊บค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง <laughs> ข้อเสียของมันเลยก็คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคือมันลงยากมากเว้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะเดี๋ยวนะนี่เนี่ยโอ้ได้อยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะโอ้ my god โอ้ my god <laughs> นี่เนี่ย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 เดี๋ยวกัน <laughs> ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชม dragon หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่า dragon บินไปไหนแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> มันน่าจะหลุดโลกไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราทำการใช้ในส่วนของเอฟเฟกต์นี้ไปนะฮะเรื่องนี้ผมจะสู้กับ dragon ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะอ่านี่ไงใช้ firework ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไลค์นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามนี่เน่ <laughs> และสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะฮะพร้อมกับการเล่นเป็นฮีโร่บายภายในเกม Minecraft นั่นเองสวัสดีครับมาเหรอจะสู้เหรอนี่แน่นี่แน่